น้องก็หน่อย
ครับ
ที่จริงแล้วเออเพลงของคุณครั้งที่แล้วที่แบบว่าพะแพงจะเข้าด้วยไหมฮะ
มาดิครับ
อ่าขอเชิญคุณพะแพงชนีพี่ก็ลืมลูกบางที
เชิญครับ
เอาละครับกลับมาวันนี้มาทั้งคู่เลยนะฮะสำหรับว่าตรงนี้พะแพงเนี่ยด้วยความที่มันสนิทจากที่นี่อยู่แล้ว
ฮะ
อืม
มันมาที่นี่ทุกอาทิตย์อยู่แล้วไม่ค่อยตื่นเต้นคุณต้นเนี่ยเออจริงๆแล้วเพลงนี้มันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรฮะ
ครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับรสชาติความรักมันคือหมายถึงเกี่ยวกับเนื้อหาของคนที่มันมีความรักทุกคนน่ะใครก็ได้มันอาจจะมีบางคนอาจจะทะเลาะกันบางทีวันบางนี้วันนี้หวานพรุ่งนี้ทะเลาะกันบางนี้วันนี้เอ้ยกลับมาคืนดีกันอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็เลยแต่งมาเพื่อเฮ้ยให้มันเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกขอแค่เราเข้าใจกันก็พอแล้ว
อืม มันเป็นเพลงที่ไม่เพลงช้าฮะเป็น
ไม่ใช่เพลงช้าเป็นเพลงแบบมีเดียมมีเดียมมีจังหวะ
มีเดียมมีเดียมอืม
แต่เป็นอะคูสติก
เป็นอะคูสติกด้วย
แต่พอมาเล่นตรงนี้มันเป็นอะคูสติกแต่ว่าจริงๆมันจะมีเยอะกว่านี้
อ๋อมีดนตรีมากขึ้นกว่านี้
ครับผม
คือตอนนี้ทางบริษัทก็ยังไม่ลงทุนให้มาเนี่ย ใช่ไหมล่ะเขายังไม่ลงทุนเหรอ
อันนี้อันนี้เป็นกีตาร์กีตาร์ของพี่ตากล้องเขายืมมา
อ๋อ ไม่ใช่กีตาร์ส่วนตัวด้วย
อ๋อ
ใช่เป็น เป็นพระกรุณาธิคุณ
อืม
นะฮะจากช่างกล้องครับ
ถามจริงๆตอนนี้นะวันนี้นะวันนี้นะวันนี้เพลงสุดท้ายที่คุณร้องไว้คือเพลงอะไร
ครับผม โอ้ยจำไม่ได้แล้วพี่
ไม่ทำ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 
นาน เอ้ยเพลงสุดท้ายมันเป็น
มึงอย่าเอาเพลงที่พวกมึงฟังกันเองได้ไหมฮะเอาเพลงที่แบบประชาชนฟังโดยรวม
มันมันไม่มีจริงๆแล้วมันไม่มีซิงเกิลตัวเองเนี่ยออกมานานมากแต่ว่ามันจะเป็นเพลงซิงเกิลละครซะส่วนใหญ่
จริงเหรอ เออเพลงละครแกมีเพลงมันเพราะนะ
เพลงละครเพลงช้าที่เป็นเป็นละครแล้วก็อ่า
เออ เพลงอะไรน่ะ
อ่าคนที่พร้อมให้เธอ
ร้องไงที
ให้เธอหมดแล้วอ่ะลืมไปหมดแล้ว
ไม่มันมีอยู่เพลงนึงฉันจำได้ว่าเพลงแกเพราะอยู่เพลงหนึ่ง
เพลงช้าๆใช่เป็นเพลงละ
เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไร
มัน เพราะอยู่ต้องเพลงหนึ่งนะ
ไม่ใช่จริงๆตอนฉันเคยถามไอ้นัทว่าเอ๊ะแฟนเก่าแกอะนึกออกมา
เออ
ฉันเคยถามว่าแบบว่า
แฟนเก่าพี่แล้วแฟนเก่าพี่แล้วเห็นพี่บอกชอบ
ชอบมากอยากได้มากที่ส่งบีบี
เออ เฮ้ยไหนไหน
ก่อนนอนฉันส่งบีบีหาไอ้นัททุกวัน
อ๋อเหรอส่งว่าอะไร
หิวมาก
หิวมาก
แล้วเขาตอบกลับไหม
พี่ต้องดูมิวสิกวิดีโอผมผมถอดทั้งเรื่องเลยอ่า มันเป็นอย่างนั้นอีก
ฮะ
อืมนึกออกป่ะคือแบบว่าเออจริงๆแล้วครั้งนี้เป็นเขาบอกคุณเนี่ยเป็นคนดนตรีจริงไปทำดนตรีเองแต่งเนื้อเอง
ใช่มันมันอย่างที่บอกมันเว้นช่วงไว้นานมากอัลบั้มเราเพราะว่าตั้งประมาณสองปีได้ละ
อืม
ก็เลยช่วงว่างๆเนี่ยเราก็เป็นคนปกติก็แต่งเพลงเล่นดนตรีอะไรอยู่แล้วของเราครั้งนี้เราก็เหมือนแบบเฮ้ยน่าจะเอาเพลงของที่เราแต่งไว้เนี่ย
อืม อืม
น่าจะมาทำอะไรที่มันเป็นอัลบั้มของเราไปเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
หลายๆอย่างมันก็เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วแหละว่าเรามีทีมที่รู้จักบ้างคนคนนู้นคนนี้ที่เราเอออยากจะร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
อืมอืม ปัจจุบันเนี่ยมีเพลงที่แต่งแต่งไว้ประมาณกี่เพลง
ก็เป็นหลายสิบเพลงเหมือนกันนะครับ
จริงเหรอ
จริงฮะ
ที่แต่งแต่งไว้เลยอะนะ
แต่บางทีก็เอาไปลงตามเว็บแบบพวกอินดงอินดี้อะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยครับแฟนคลับบางทีเขาก็ไปฟังกันขำๆอะไรเงี้ย
เออเออ คือก็ยังไม่ได้แบบเปิดเปิดตัว
ก็ไม่ไม่ได้เปิดตัวอะไรมากมาย
ไม่ทำไมอยู่ดีๆเวลาการแต่งเพลงแต่งทำนองคุณเนี่ย
ครับ
เอาเอาเขาบอกว่าจะแต่งทำนองเนี่ยจะยากกว่าแต่งเพลง อะไรยากกว่ากัน
เรียบเรียงยากกว่า
เรียบเรียงยากกว่า
ทำนองก็จะเป็นมันจะแต่งตามให้มันจะเป็นแต่งคู่กับเนื้อร้อง
มันแล้วแต่คนนะบางคนก็จะถนัด
อืม
เนื้อเนื้อร้องอย่างเดียวบางคนจะถนัดทำนองแต่
เออ
อืม
พอดีต้นคือแบบก็ไหนๆก็แต่งเองก็แต่งทั้งเออทีเดียวไปเลยแล้วเนื้อร้องทำนองแล้วก็หาหาทีมที่เราแบบชอบให้มาเรียบเรียงให้
แต่งหมดเลย
อืม
อะไรเงี้ย
อย่างตอนนี้ต้องเป็นแนวไหน
ก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นแนวพ็อปร็อก
ป๊อปล็อกเออเคยไปรวมกันหลายๆคนอยู่ช่วงนะหายไปไหนแล้วนะ
ปกติ ไอ้นั้นอันนั้นล็อกเลยไม่มีพ็อป
อาร์มี่
ชื่ออะไรนะ
เอ็นจี
AF4 AF4 อันนั้นเป็นอ่าต้นตีมิวสิก
เอ๊ะมีใช่คนอยู่คนหนึ่งนะที่ตอนนั้นตำรวจลงหน้าหนึ่งชื่ออะไรนะที่ฉันชอบชอบที่ฉันอยากให้เธอไปจีบให้ฉันน่ะ
ใครอ่ะ
ออฟ
อ๋ออ๋ออู้ตายถูกใจเจมาก
อ๋อพี่ออฟพี่ออฟ เขาเขาเขา
อยากได้อีกละสิ
เขาเขาบวชแล้วเขาบวชแล้วเขาบวชแล้วพระออฟแล้วไปพระออฟแล้ว
ได้มาก อ๋อเหรอพระออฟเหรอเหรออุ้ยนั่นเจ๊เอาศึกมากูขอไปรับคนแรกเลยได้ไหม
ไปถือหมอนให้เขาสิ
โดนใจมาก
อะไรพี่พี่จะไปเบียดเขาเลยเหรอ
เอออู้ตายกูชอบมาก
ชอบใช่ไหม
ว้าย
ไอเออสัมภาษณ์นะแป๊ก
เฮ้ยอะไรนัดก็ชอบออฟก็ชอบอะไรเนี่ยฮะ
ไม่เขาบอกว่าแนวแนวเพลงของอัลบั้มเนี่ยมันเป็นเออเขาเรียกว่า
อืม
a mix of acoustic ting and pop pop and rock เนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ครั้งนี้ก็คือเหมือนเราจะมีอย่างที่บอกก็มีกีตาร์ตอนแรกๆอาจจะมาผสมด้วยเป็นอะคู
อืม
อืม
สติกพ็อป
อืม
อืม
ร็อกอะไรเงี้ยครับก็ให้มันดูมีกลิ่นเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
อืมอืมอืม อ
สบายๆด้วยอะไรเงี้ย
ืม เออมันพอฟังรู้เรื่องอ่ะเนาะบางคนแบบอะไรก็ไม่เพลงอะไรก็ไม่รู้นะไล่คน
มันจะไม่หนักหน่วงเกินไป เพราะว่าแฟนคลับผมส่วนใหญ่ก็มีมีอายุซะส่วนใหญ่ก็หนักเกินไปก็ไม่ไหวครับ
เออเออเออ
คือตอนนี้ตัวเพลงทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ทำมาทุกวันนี้ยังงับปากร้องตามจะไม่ทันอยู่แล้ว เพราะมันมัน
เนาะ
<laughs> คุณก็ไปเมาส์
ร้องเร็วครับ
ก็ฉันถึงด่าทุกคน
เขา
เมมเมมเริ่มเมมเริ่มช้าแรมเริ่มแรมเริ่มน้อย
ไงเอ๊ะ เวลา เวลาทำเออเพลงจะต้องคิดถึง เราทำให้คนหกสิบกว่าล้านคนฟัง
อืม
วันนี้เอ้ยเอ้ยวันนั้นฉันเพิ่งด่าไงมึงมึงทำเพลงให้ใครฟังอย่ามานั่งฟังอยู่คนเดียวไม่ได้
แต่ว่า แต่ว่าครั้งนี้มันก็คือเอาเริ่มจากความชอบของเราก่อน
โอ้ยก็อย่าชอบเยอะเราต้องคิดตลาดลูก
เฮ้ยมันต้องมีตัวตน
แม่บางทีชอบโอ้ยตัวตนแดกละของมันมันไม่มีแดกไง
โอ้ยทุกวันนี้ก็ไม่มีอยู่แล้ว
เป็นผัวกูไหมล่ะแล้วมี
ก็ ก็ไม่มีปัญหา
อืม
นึกออกป่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ
เกรงใจ
จริงๆบางทีแม่เป็นตัวตนใหม่ผมเกิดมาอารมณ์อักที่เพลง
ไม่คนเราบางทีมันก็มีชอบความชอบไม่เหมือนกันบางทีเราจะไปทำเหมือนตลาดหมดมันก็ไม่มันก็ไม่มีใครที่มันมันก็เหมือนกันหมดมันก็
เหรอ อ๋อ
อ๋อเราต้องแหวกแนวบ้างใช่ไหม
ไม่มีไม่เออมันต้องมีคนคนหนึ่งที่มันไปทำอะไรที่มันแปลกบ้าง
ก็ต้องคิดถึงข้าวสารกรอกหม้อบ้างอะบางทีอะ มันสำคัญนะลูก
พอดีไม่เป็นไรพี่พอดีมีคนมีฐานะอยู่แล้ว
เออ
ฐาน
ดูช่วงนี้ผมผอมเนี่ย
ฐานะยากจนยากจน
งั้นทำแจกเลยตอนทำแจกเลยอย่างเงี้ย
ผอมนี่คือจะที่บอกแล้วหลายคนทักมาตลอดผอมผอมผอม
เออ ไม่มันมีช่วงหุ่นดีแล้วเธอเคยถอดเสื้อถ่ายรูปมันไม่ใช่เหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ
ช่วงนั้นแล้วมันติดคอนเสิร์ตเดี่ยวก็เลยอุ้ยพลาดเลยทีนี้เลยหยุดเล่นออกกำลังกายก็เลยผอมมาถึงทุกวันนี้
เออ อืม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ให้พี่นัทเขาไปเมนเฮลไปก่อนเดี๋ยว
อืม
อีกสิบปีเจอกัน
อืม
ไม่สาย
สิบปีมันก็แก่ละ
สิบปีเจอกันไอ้พะแพงพะแพงพะแพงเออพะแพงหน่อยมันนั่งเงียบเป็น
มันจะไม่สัมภาษณ์ครับเออพระอาไปสัมภาษณ์ไปสิเยอะ มึงสัมภาษณ์ไปไหมฮะ
background มาก
กำลังกำลังจะสัมภาษณ์เนี่ยพี่ไข่คุณก็เปิดโอกาสให้
ก็สัมภาษณ์ไม่เป็นก็ไปลา
ต่อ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 
พี่พูดก่อน
ออกโง่นะฮะ
แพงก็มีเพลงใหม่แพงมีเพลงใหม่ใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกันเลยเพลง
เออ
เป็นไงแล้วแล้วเพลงใหม่ของพะแพงเป็นไงบ้างบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองเหมือนต้นไหม
อะไรนะแพง
ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันกูเห็นมิวสิกวิดีโอแล้ว
เออ
เห็นแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
ยังไม่
อ๋อมีเอ็ม
ไม่มี
ออก
เอามิวสิกวิดีโอฉันเห็นแกไปกระโดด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 
มีเอ็มวีแล้วเหรอ
นั่นสี่ปีแล้ว
อ๋อที่เขาออกมาออกใหม่ๆอะนะ
ใช่
ที่แต่งตัวเป็น
อ๋อเหรอ
อ๋อนั่นของเก่า
สีม่วงๆอ่ะ
เออนั่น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 
นั่นสี่ปีมาแล้วนี่เพลงใหม่
ฉันวันนี้ฉันเพิ่งก่อนออกบ้านฉันเพิ่งดูเนี่ย
สี่ปีแล้วนะ
อ๋อเหรออันไหนเขายังไม่ลงทุนให้อ่ะเนาะ เขาลงทุนให้ยัง
พูดเงี้ยหนูเจ็บใจ
เออ
อ่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์แล้วเพลง
เพลงเพลงเพลง
อ่ะเป็นไงเป็นไง
เพลงใหม่ของหล่อนออกมาทำไมอีกล่ะ
เพลง อันนี้
เอามาขายสิ
เอาออกมาขายแล้วออกมาขาย
โอ้ มาให้คนอื่นเขาฟังเขาคิดถึง
แหม
อ๋อเหรอเหรอ
พอชนีพูดปุ๊บแล้วมันขัดตลอด
อ่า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 เพลงชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
อ่ะชื่อเพลงชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่านิสัยไม่ดี
เออ
อืม
เหมาะไหม
เออ
เหมาะไหม
เออแต่งตัว
เหมาะนะ
ไม่ถามจริงแกเป็นทอมป่ะ
ไม่เป็นค่ะ
อืม
ชอบผู้ชายอยู่เนาะ
ชอบมาก
อืม
สาวล็อก
ทุกวัน
ชอบมาก
สาวล็อก
เออ
ชอบผู้ชายมาก
อืม
แต่เขาก็
ไอ้ตีไอ้ตีนะไอ้ตีเลิกไปนานยัง
ตีที่อะไรตีอะไรไม่รู้จัก
ตีมันนานมาแล้ว
ใช
เหรอ่ ตีหายไปเลยเนาะหายไปไหนเนี่ย
ตีหายไม่รู้มันมีแฟนคุยแฟนอะไรของมันเยอะแยะไปหมด
เออ อ๋
นะล่าสุด
เฮ้ยแล้วไม่พลาดพิงบุคคลที่สาม
อ
เราไม่พาดพิงไม่พาดพิง
อืม
อ๋อพรุ่งนี้
ค่ะ
เอ็ม วี ของคุณนี่เขาลงทุนให้แล้วด้วย
พรุ่งนี้ออกนะ เอ็ม วี
ว้ายจริงเหรอ
ดูด้วยนะคะ
ได้ได้ของต้นด้วยไหมของของต้นออก
จริงเหรอ ของตอน
ไอ้ตอนก็ยังไม่ลงทุนยังไม่กินต้องได้ต้องได้เนี่ย
ตอนนี้กำลังมีแค่กีตาร์ตัวเดียวอยู่เราเล่นเราเล่นตอนนี้กำลังปล่อยปล่อยเพลงอยู่ตามคลื่นเพิ่ง
อ๋อมีแค่กีตาร์ตัวเดียวอยู่
ใช่
เพิ่งอาทิตย์กว่าเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของหนูก่อนดีขายของก่อนแป๊บนึง
ฮะ เออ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 
อ่ะเพลงเพลงนิสัยไม่ดีเพลงเพลง
อ่ะต่อต่อ
เอาอันที่เขา
นิสัยไม่ดี
เอ็มวีเอ็
ลงทุนแล้ว
เพลงนิสัยไม่ดี
มวีพรุ่งนี้ เอ็ม วีพรุ่งนี้ เอ็ม วี
เอาที่เขาลงทุนแล้วสิอีบ้าที่เขาลงทุนมีเอ็มวงเอ็มวีของแกยังเป็นลูกเมียน้อยอยู่
เอ็มวี เออ เออ เข้าใจหน่อย
อ่ะเชิญเต็มที่สัมภาษณ์เต็มเหนียว
อ่ะ
เต็มเหนียวก็คือนิสัยไม่ดีเนี่ยจะเป็น
อืม
อืม
สไตล์เป็นตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
อืม
แต่ว่าความเป็นตัวเองนี่ไม่ได้หมายความว่าจะเอามาหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะแบบเผื่อตลาดบ้าง
อืม
อืม
ก็นั่นไงสำคัญที่สุด
ก็คือ เราใช่เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
เออ
เนื่องจากเราเราค่อนข้างที่จะเป็นคน
ก็คิดเอง สนุกเองสวยอู้แต่เพาะอยู่คนเดียวอ่ะเนาะ
วายเนาะ
แล้วแนวเพลงแนวเพลงเพลงนี้เป็นไงบ้าง
เป็นเอ่อป๊อปร็อกป๊อปพังค่ะจะมีเสียงกีตาร์พวกอัด sound ของกีตาร์เนี่ยเข้ามาเยอะ
อืม
ไม่เดี๋ยวก่อน
อืม
พรุ่งนี้มิวสิกวิดีโอออก
อืม
แล้วมึงเสือกมาวันนี้ทำไมอะฮะ หาจริงๆเถอะ
เป็น
ก็มาโปรโมทไงเรา
จริงๆแล้วมัน มาโปรโมทโปร
โปรโมท
มา
โปรโมทไว้
ก่อนไง
โปรโมท
ก่อน
อ๋
เออ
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 พรุ่งนี้ออกมาแล้วแต่เพลงเนี่ยออกมาแล้วสามอาทิตย์แล้ว
อ ไม่ก็มันจะพูดไปจะคนไม่ได้ฟังอ้าวไหนเปิดในห้องส่งเลยอ่ะเพลงเขาอ่ะนิดนึงสิเอามาป่ะเดี๋ยวร้อง
สามอาทิตย์แล้ว
เอามา
สดเดี๋ยวเอามาป่ะ
เดี๋ยวมีร้องสด
เอามาเปิดฉันจะทำเหมือนสถานีวิทยุมาเปิดสดออกมาอืม
เดี๋ยวมา อ้าว
นิดนึงเพลงมีบ้างมีเขาลงทุนอัดแผ่นให้ป่ะ
มาเลย มี <laughs>
นี่ป่ะ
นี่
ไปเอาแผ่นมาเปิดเลยเปิดออกมา เบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าจะเปิดเพลงแล้วก็วิเคราะห์เพลงเอามาแล้วเหรอฮะ
มาแล้วอ่ะ
อ่ะเอานี่เพลงของใครก่อน อ่ะเพลงพะแพงมา
มา
อะไรปะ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 
สาวล็อก สาวล็อกสาวล็อก
ปะ ปะปะ น้องก็ว่าไม่ดีทำอย่างเงี้ยก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันหรือจะให้เป็นเหมือนใคร
อย่าอย่าเพิ่งทำได้อย่างนั้น
พูดก็ไม่เข้าใจ
แต่โอเคอย่างเงี้ยโอเคมันก็ยังโอเค
กี่เหตุผลที่ฉันพูดไป
วัยรุ่นวัยรุ่น
เออมันก็แบบว่าเป็นแบบแบบว่า
สิ่งฉันเป็น
มันเป็นเพลงเร็วที่แบบว่าน่ารักน่ารัก
น่ารักเราจะเน้น
สไตล์วัยรุ่นน่ะเนาะ
ความเป็นป๊อปพังมันจะมีความแก่นเฟี้ยวเปรี้ยวซ่าอยู่มันจะมีความซนมันมีความวัยรุ่นอยู่ซึ่งพี่มดอาจจะลืมไปแล้ว
อืม
เออลืมไปนานแล้ว
พี่อาจจะลืมไป
ปีนี้ฉันก็
ฮะ
นาน
ยี่สิบ
โอ
มาก
สี่อีบ้า
้ย
อย่ามา
ปีหน้ากูเป็นจเพศ
จริงเหรอ
อย่ามาพี่อาจจะลืมไปแล้วแต่ว่าหนูจะมารีมายเตือนความจำให้พี่ว่าอ๋อวัยรุ่นมันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นอย่างนี้นะ
นะแต่เขาก็ไม่เปิดหรอกพูดอย่างเงี้ยเขาไม่ช่วยเปิดเพลง
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดกันต่อดีกว่าช่วงเบรกก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ฟังเพลงต้นแบบอันไหนเดี๋ยวก่อนเบรกอย่าเบรกนะอย่าเบรกนะมาเปิดเพลงต้นมาอืม
โอ้ยดีจังเลยยัง
อ่ะเพลงไม่มีสรุปว่าอัดแผ่นให้หรือเปล่าอีต้น
เอามา
เอาแผ่นแผ่นเปล่ามาให้หรือเปล่า
เอามาเอามา นี่
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
จากคนสองคนจากใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให
อ๋อจะมีกองเข้ามาช่วยเพิ่มใช่ไหม
้เวลา
เดี๋ยวมันจะเข้ามา
ค่อยๆศึกษา
เรื่อยๆอ๋อ
กันไป
ค่อยๆเข้ามาทีละชิ้นสองชิ้น
เอาเอาเอามันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้น
เป็นงานป๊อปที่ ฟังง่าย
มันน่ารักดีนะ
ต่างจะ
เป็นงานป๊อปพี่
มารู้ใจไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทา
ดีดี ฟังง่ายเนาะ
ง ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษ
อาจจะเข้าฮุก อาจจะปิดทำไมล่ะฮะ
เอา
นั่นแหละช่อนหากินมันจะไปปิดทำไมทำไม เอา
นั้น
เออใกล้ละใกล้ละใกล้
เปิดดังๆ
ใจ
ละใกล้ละอีกนิดเดียว
อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธออย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติของความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้า
มันก็เป็นเพลงที่แบบว่า น่ารักดีนะ
อย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว
ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไป
โอเคเอาละครับทั้งสองเพลงนี้ไปหาดาวน์โหลดได้ที่ไหนครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอทคอม
แผ่นผีมียังวะ
ดาวน์โหลดไม่ใช่ดาวน์โหลดฮะ
แผ่นผีมีแล้วเหรอ
ไม่ต้องพูดเร็ว
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
แผ่นไฟ
ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะ ถ้าคุณโหลดของดีของจริงเนี่ยนะคะ
อ่ะ
เชื่อเถอะว่าเรื่องพวกปัญหาของเรื่องเสียงเนี่ยมันจะไม่มีเด็ดขาด
อ่าครับผม
อะไร
โหลดของจริงตามลิขสิทธิ์เนี่ยเจ๋ง
ครับผม
อ่ะของคุณล่ะก็โหลดเหมือนกัน
โหลดของจริงผมจะได้มีตังค์ใช้ด้วยครับผม
ใช่อะ
อืม
ที่สำคัญว่าตอนนี้ผอมไม่ไม่มีตังค์กิน
ตอนนี้ไม่มีเงินกินข้าวเลย
โอ้
ข้าว
เนี่ยออกออกออกซูไปมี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 ข้าวมีข้าวข้าวกองให้กิน
เอาละฮะ มาอันนี้มันก็กินได้แค่มื้อเดียวครับกลับไปก็ไม่มีเหมือนเดิม
ห่อกลับบ้านก็ได้เอา
อ๋
อ๋อ
มาอุ่นเวฟพรุ่งนี้
อ
เอาละฮะเดี๋ยวเราเบรกกันก่อนเดี๋ยวเรากลับมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูเพลงของคุณบ้างเป็นยัง
อย่างนี้
อ่า
ไงหรือจะร้องปิดรายการ
ก็ เราลองปิดรายการดีกว่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเบรกก่อนจะกลับมาพูดคุยกับเขากันต่อฮะ
อืม
ขอน้ำหน่อยได้ไหม
คนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าแค่คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิต
เราจะรู้ความพิเศษของเพลงของคุณไปแล้ว
ครับผม
อืม
นะครับว่าคุณเนี่ยทำทั้งเนื้อทำทั้งทำนองเองเลย
ครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนฮะกว่าจะทำ
ก็คืออย่างนี้คือแต่งมาหลายปีแล้วเหมือนกันคือแต่งแต่งเก็บไว้เรื่อยๆแล้วก็มาคิดว่าเฮ้ยเลือกเพลงที่มันน่าจะใช่ที่สุดสำหรับเราแล้วก็เออเอามาให้ให้คนอื่นเขาได้ฟังกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คือแต่ที่ศิลปินเนี่ยส่วนใหญ่ต้องมาทำเนื้อทำดนตรีเองของคุณล่ะฮะความพิเศษของเพลงคุณที่คุณทำเองป่ะฮะ
ทำเองตั้งตั้งแต่แรกอัลบั้มแรกก็มีแต่งเพลงตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วประมาณสองสามเพลงแล้วก็
อืม
จากนั้นก็เลยแบบมีไอเดียแล้วก็นั่งดีดกีตาร์เล่นแต่งเพลงมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แต่งเยอะบางทีแต่งแบบว่าแป๊บนึงแล้วมันก็หยุดหยุดการแต่งไปก็มันเริ่มแต่งเพลงใหม่
เออ
นานไหมนานไหมกว่ากว่าจะออกมาเป็นเพลงหนึ่ง
แล้วก็หยุด
นานไหม
แล้วแต่แล้วแต่ช่วงว่าแบบ
แล้วแต่อารมณ์นี้เหรออืม
แล้วแต่อารมณ์จริงๆคือพวกนี้มันเป็นเรื่องของพวก มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะ
อืม
อืมบางวันก็แบบอารมณ์ดีอาจจะเขียนได้เยอะหน่อยบางวันไม่มีอารมณ์ก็ไม่เขียนเลยอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่ เอออะไรอย่างเงี้ย ไม่เขียนเลยมันก็มีส่วนส่วนเพลงนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นซิงเกิลต่อจากเพลงล่าสุดก็คือหัวใจวายคนใกล้ตาย
ฮะ ฮะ
แต่ทีเนี้ยเอ่อเนื่องจากเวลาเราผิดพลาด
อืม ครับ
มันก็ทิ้งช่วงมาปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยเหรอ
อืม
ปีหนึ่งซึ่งเพลงนี้ทำเสร็จมานานมากแล้วค่ะ
ทิ้งนานไปนะปี เออ
แล้วก็แบบว่ารอที่จะลงตั้งนานแล้วทีนี้ก็แบบไม่มีโอกาสลงเพิ่งจะไม่มาได้มีโอกาสลงเมื่อประมาณสามวีคที่แล้ว
อืม
อืม
ก็เลยมาอัดเลยเพลงนี้ก็
อ๋อมันก็เลยมาเต็มที่เลย
ใช่ก็เพลงนี้ก็แต่งเนื้อทำนองเองแล้วก็เรียบเรียงกับทีมงานสามคนที่เคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับน้องนิว
เออ
เอ เอฟ เจ็ด ก็ทำกันแล้วก็มาให้โปรดิวเซอร์จริงๆที่แพรดึงมาคือมือกีตาร์วง
อืม
Brand New Sunset นะคะพี่ชายก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ในอัลบั้มนี้
อืม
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 จริงๆเห็นเด็ก เอ เอฟ แต่งเองนี่ไม่ใช่หรอกไม่มีตังค์จ้างคนอื่นเขา
ไม่มีตังค์จ้างค่ะ
คือมันจะจะร้อยคนแล้วนะ
นึกว่าจะใช้ฝีมือของตัวเองอะไร
บ้า
ฮะเอาล้อเล่นล้อเล่นเขามีความ
อย่างนี้
นี่เอ เอฟ อะไร
สามารถ
จริงๆคือเรา
กันแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เรา
ฮะ
นี่ เอ เอฟ แปดแล้วเนาะ
แปด
เออแปดแล้วค่ะ
โอ้แม่งศิลปินครบร้อยแล้วล่ะ
จะจะก็ว่างั้นนะพี่
เฮ้ยแต่ว่ารุ่นหนึ่งเขาก็หมดสัญญารุ่นสองเขาก็หมดไปแล้วไง
หนึ่งสองหมดแล้วปีนี้จะเป็นรุ่นสาม
อ๋อแล้วเขาไม่ต่อเหรอหนึ่งสองเขาไม่ต่อ
แต่ไอออฟไปมาอยู่แกรมมี่ไง
อ๋อ
ไอออฟก็ลอกน้องมาอยู่แกรมมี่อ่ะ
แล้วเอ
อืม
เอฟ สี่ จะมีเอ่อคอนเสิร์ตใช่ไหม เอ เอฟ สี่ Restage ใช่ไหมแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วเพลงเพลงของต้อลกับพะแพงนี่คือจะแบบไปเล่นในคอนเสิร์ตใช่ไหม
ไม่บอก
อ๋อต้องอุบ
อะไรกันเนี่ยซุบซิบด้วยกันสองคน
เอ้ยแต่มันมี
เขาเป็นแฟนกันเป็นแฟน
ซุบซิบด้วยกันสองคน
อ๋อ
กันอืม
ใคร
กูกับมัน
เหรอ
อืม
ไปทำจมูกมาที่ดวงดีขึ้นไหมฮะ
พูดเองเอง
ดีค่ะ
ดีขึ้นยังไงบ้างฮะ
ไปหาอาจารย์กับพี่ก่อนแหละ
เออก็นี่ไงพา
เออแชร์ตอนเย็นนะ
คือ ขอแชร์ค่ะ
เออ
แชร์ตอนเย็นนะ
ถ่ายมายัง
ถ้าเป็น
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำไม่มีตังค์ทำ
โอ้เขาไม่ได้เสียเงินอีต้อนอีบ้า
เออ เดี๋ยวนี้เขาไปถ่ายเซ็กซี่แล้วนะเห็นเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
เออ
เอ เอฟ สี่ เขามาแนวเซ็กซี่กันส่วนใหญ่แล้ว
เออเออทำไมล่ะฮะ
ไม่มีตังค์กินค่ะ
ไปถ่ายมาแล้วแฟนรักมากขึ้นไหมฮะ
ดูดูชีวิตรันทดจังเลยอ่ะ
เหมือนเดิมค่ะยังเหมือนเดิมใช่
จริงเหรอ มีแฟนนักดนตรีเหรอ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
มันจะได้เข้ากันไม่ได้ match กันไงเป็นนักดนตรีกับนักร้องอะไรอย่างนี้
เออ เออแฟนมาช่วยบ้างไหมฮะทำเทป
เออ มีบ้างค่ะ
ทำยังไงแฟนช่วยแอปแอปแอป
<laughs> มีบ้าง
ก็คิด
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ให้กำลังใจอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีบ้าง
ฮะแฟนช่วยยังไงบ้าง
ก็อัดกีตาร์ให้ค่ะ
โอ้แฟน
อัดกีตาร์
อืม
อัดกีตาร์ให้เนาะ
แล้วก็มีแบบว่า มีคิดทางคอร์ดมา
โอ้นั่นไงนั่นไง
บอกว่าเราชอบแบบนี้เรา
นั่งหลีดก่อนกันทั้งวันเลยไหมฮะ ต้องต้องฟิตกันนะนะ
ไม่ไม่อยาก featuring กันเท่าไหร่
อืม
<laughs> ก็คือว่ามาอัดกีตาร์ให้แล้วก็แล้วก็ไปแต่งเนื้อก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้เขาก็ทำอัลบั้มของเขาอยู่
อืม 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 ดูคุณเนี่ยถ้าคุณมีแฟนเป็นนักดนตรีเนี่ยก็คือแบบมันก็จะอินกับการทำดนตรีมากขึ้นหรือเปล่า
มากขึ้นมากนะนะ
เกี่ยวไหม
มันแล้วแต่คนแม้แต่สำหรับหนูคือเหมือนเราเห็นเขาเล่นกีตาร์ทุกวันหรือว่ารู้สึกว่าทำอะไรอยู่ดีดกีตาร์รู้สึกฉันต้องมาดีดแล้ว
อืมอืม
อยากฉันอยากทำงานเพราะเขา
เป็นแนวเดียวกัน
อ
ทำงาน จืริงๆจริงๆมันเหมือนแบบเรารักดนตรีเหมือนกันอะ
ม
อืม
อืม
แต่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วแบบเราเรารู้จักกันเราคุยกันมันเหมือนกระตุ้นการทำงานมากขึ้นอะ
เต็มเหนียวไหมเต็มเหนียวพูดถึงแฟนเต็ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เหนียวเลยเนาะ
เต็มมากเต็มมากเต็ม
เออเต็ม
ทำไมอะ
กว่างานอีกเต็มกว่างานอีก
เต็มกว่างานอีก พูดถึงแฟนผมมี
จริงๆแล้วจริงๆเรามานี่ไม่ได้มาโปรโมทเพลงแล้วเรามี
เออ เออ
ไม่ใช่เลยแล้ว
คอนเสิร์ตด้วยนะ
เออแล้ว
ถามทำไมเล่าพี่มดอ่ะ
แล้วไอ้ต้นมีแฟนเนี่ยตอนนี้ต้นมีแฟนเนี่ย
ไม่มีไม่มีแฟนไม่มีแฟน
จะเหลือเหรอ
มันต้องมีอีต้นอย่ามาไม่มี
ไม่มีแฟน
เขาจะมีหรือไม่มีมันก็เรื่องของเขาแหม
เอาเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนนี่ไม่เป็นเรื่อง
ทำไม
ไม่ต้องไม่
งาน
อิจฉาอิจฉาใช่
ต้องตอบ
เรื่อง
ไหม
กูอิจฉา
พอละพอละเรื่องงานเอ้ยเรื่องส่วนเรื่องส่วน
แล้วพี่นัทจะเอาไหม
กูเสียเงินไอ้นัทไม่เอาเพื่อน
อะไรอะไร
เพื่อนอ่า
เออ
กูเสียเงิน
เพื่อนเหรอ
ไอ้นัทเหรอเพื่อนกันหมดฉันไอ้นัทไอ้ดัง
อ่า
โอ้ยแก่มากเลยนะรุ่นนั้น
<laughs> อายุเยอ
ให้
ไอ้นัทนี่อายุมันไม่ได้ต่างจากฉันเยอะนะแกคิดว่ามันต่างจากฉันเยอะเหรอ
ะ จริงเหรอ ใช่
เขาเด็กไงเขาเด็กเขา
ดูเขาเด็กอ่ะ
เขาดูตัวตัวเล็ก
มันก็แค่ว่ามันเป็นมันมีความคิดกับไม่มีความคิด
เออ
อืม
มาต่างกันที่ตรงนี้เออ
เออ ไอ้นัทมันเป็นคนมีความคิดมันจบแบบว่า
เออ
ชั้นสูง
เออชั้นสูง
ฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ด
กูมันจบฮาร์วาร์ด
อ่า
กูมันจบแม่งปริญญาซื้อ
เออดีชอบ
วันนี้คือนี่ก็
กูมีสามปริญญาแต่แม่งกูซื้อมาล้วนๆ
ชอบชอบ ชอบ ดูภูมิใจนะดูภูมิใจจังเลยเนาะ
ไปเผาโรงเรียนใช่ไหม
ก็แม่งตอนแรกกูว่าจะปกปิดจะลงสอสอมึงไม่ต้องแล้วประชาชนแม่งรู้หมดแล้วกูซื้อปริญญา เออ
จริงๆเนี่ยเราเรามีคอนเสิร์ตกันนะฮะเราไม่ได้มีแค่ซิงเกิลนะ
เออเออให้เขาพูดเรื่องคอนเสิร์ตเอ
เออเออเออ
เออ
เอฟสี่ Restage ใช่ไหม
ใช่
เออโปรโมทหน่อยโปรโมทอ่ะ
ถ้าไม่เข้าเรื่องนี่ไม่มีใครเข้าเลยออก
จะจัดกันที่ไหน
จากที่ไหนเนี่ย
อ่าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ
แล้วคนจะดูไหม
อืม ควรจะดูเพราะว่าเอ
อ๋อคนดูคนดู
เอฟ สี่พี่ตอนนี้มัน เอ เอฟ แปด แล้วไง
พี่มดถ้าพี่มดไม่มาหนูโกรธนะหนูเอาระเบิดไปปารถพี่เลยนะ
โหอันนี้
ถ้าพี่ไม่มาหนูเอาระเบิดไปปาเลยนะ
อันนี้ขู่หรือแช่งวะเนี่ยฮะ
แล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวไปเป็นแขกรับเชิญให้
อ่า
อ่า
ไปเป็นพิธีกรดีกว่า
เอาเอาเอทำให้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 รอดก่อนไหมไอ
ให้รอด
สองคอนเสิร์ตเนี่ยกูเล่นให้รอดก่อนไหม
คอนเสิร์ตเอทำ ฮะ เออ
แล้วแล้วในคอนเสิร์ตนี่คือมีแบบเอ
มีแต่งยงแต่งหญิงไหมพี่
เอฟ
ไม่
ไม่แต่งเหรอ
อื่นมาแจมไหม
อ้าว
เงินมาการแสดงไปอย่างเดียว
โอ้โหสู้พี่เอกกี้ได้เปล่า
เดี๋ยวนี่
แยกเทปอัด
ไม่บอก
มันไม่ใช่เอไทม์อย่างเดียวหรอกเดี๋ยวก่อนเอไทม์ก็มีเซอร์ไพรส์น้องอืม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ่ะต่อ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 
อ่ะเอ เอฟ สี่ ต่อ เอ เอฟ สี่ตอน
ต่อได้ยังต่อต่อได้แล้วนะ
เอ เอฟสี่ ได้ครับ
พี่หนูตอบคำถามไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
ตอน ตอนนี้บัตรตอนนี้บัตรตื่นขายได้ถึงสามสิบใบยังฮะ
โอ้โห
โอ้ยพี่
ไม่ถึง
<laughs>
เดี๋ยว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 เราจะจองบัตรก่อนที่
ยังไม่ฮะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
อีบ้าบัตรหมดแล้ว
ยัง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  ฮะหมดแล้วเหรอ
จองจองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอมนะคะ
ครับผม
เอาไปทำเขาเอาไปทำอะไรเขาตั๋วไปทำอะไรกันอ่ะ
เข้าไปเลย
เอาไปดูกันครับ
ใบเท่าไหร่วะ
แพงมาก
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
พันสองพันห้าพันเก้าอย่างนี้
ถูกถูกสุดเท่าไหร่ถูกถูกสุดเท่าไหร่ถูกสุดเท่าไหร่
สองพันหก
สองพันหกถูกสุด
แพงสุดสองพันหก
อ๋อ
โอ้
บ้าแล้วไม่ใช่จัสตินบีเบอร์
ย
โอ้
โอ้
ถูก
สองพัน
ยตายตาย
สุดเท่าไหร่นะถูก
หกอ่ะ
ตายตาย
สุดเท่าไหร่
ถูกสุดเท่าไหร่ฮะ
ถูกสุดพัน
เก้าร้อยเก้า
เก้า
โอ้
ร้อย
ร้อย
ยซื้อเก้าร้อยกันดีกว่า
เก้าร้อยอาจเห็นพะแพงตัวเท่านิ้วก้อยอะไรอย่างงี้
อันนี้ท่านโอ้โห
อะไรอย่างนั้น
ป่ะ
แต่เก้าร้อยเต็มแล้วเขาบอกแจก
เต็มแล้ว
อืม
แจกหมดแล้วแจกหมดแล้ว
เป็นบัตรแจก
นี่จัดกันเองหรือบริษัทจัดให้วะ
บริษัทจัด
บริษัทจัดซิ
อ๋อเหรอ
เอฟ สี่ มันหลายๆคนคิดถึงไงเพราะว่า
ใช่
มีใครบ้างอ่ะมีไอ้นัท
ก็พี่นัท
แล้วคุณนัทคุณนัทคุณนัท
แม่ก็จำได้แต่พี่นัทพี่นัทพี่นัทนี่แหละ
เดี๋ยวกันดิพี่นัท
เออหัวผัว
พี่นัทอ่าแจ็คพี่โจ
แจ็ค โจ
โอ้ยแจ็คหล่อมากไอ้แจ็คนี่
เออนะ
พูดเรื่องผู้ชายไม่ได้เลยค่ะ
ไอ้แจ็คก็เพิ่งเจอมา
เดี๋ยวก่อน อ่ะเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนตีตีตี
หล่อมาก
จะเอาใครพระออฟแจ็คหรือว่าจะเอาใคร
มิวสิก
ออฟออฟออฟอะไรเบอร์ออฟเอออฟอะไร
เอฟหก
โอ้ชอบ
อ่ะผู้หญิงมีใครบ้าง เอฟ สี่ ผู้หญิง
พะแพงลูกโป่ง
อืม
ช่างแม่งอ่ะ
เอ่อมิวสิกเอ้ย
คนทางบ้านก็อยากรู้คนทางบ้านก็อยากรู้
เหรอ
เดี๋ยวพะแพงลูกบอกอิงอิงปุยฝ้ายพี่ปองพี่แคท
อืม ให้อยู่งั้นร้องคนละเพลงเพลงแล้วก็ลงไปผู้ชายมีใครอีกล่ะ
ครบแล้ว ขอบคุณ
ไม่แล้วมีเอ
ก็เนี่ยแหละ
เอฟ อื่นร่วมแจมด้วยไหม
ไม่บอก
เออไม่บอก
เอฟสี่ก็สิบสองคนแล้วเนี่ยครับมันก็มันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ
ไม่ ยังอย่างอื่นไม่ไม่ไม่มีหรือยังยังเป็นความลับอยู่ เอ เอฟ อื่นๆอย่างเงี้ยมีมีมาร่วมแจมไหม
ไม่รู้ เอาง่ายๆเราเพิ่งไปประชุมกันวันนี้เองค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องบอกเขาขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
น้อง
ไม่ไม่ไม่ต้องฮะ
พี่เหลือยี่สิบวันคอนเสิร์ตพี่เล่นสามรอบด้วย
อ
นี่
กูยังไม่รู้กูจะทำอะไรเลยอ่ะ
ืม
วันนั้นเห็นนั่งเลือกเพลงอยู่เพลงจะร้องเพลงอะไรดีวะเพลงอะไรเพลงอะไร
กูล็อกล็อกล็อกแม่งกูคิดไม่ออกกูจะต้องทำอะไรมึงรู้ไหม
ทำอะไร
ทำอะไร
ให้กูไปเต้น Boxing Boy อ่ะ กูยังงงอยู่เนี่ยเออ
บนเวทีนะ
ก็เหมาะดีออก
ดีดีจะได้
กูยังจะเล่นอีกยี่สิบกว่าวันกูจะเล่นกูยังไม่รู้กูจะทำอะไรเลย
อืม
เอาเลยเต็มที่พี่หนูเป็นกำลังใจให้
อืมเอาเป็นฮะ
อ่ะความพิเศษของอ่ะเข้ามาเนื้อเรื่องเดี๋ยวไม่ได้ขายของ
อืม
ครับ
คอนเสิร์ตเล่นเมื่อไหร่ฮะ
สิบกรกฎาคมนี้นะคะสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
สิบกรกฎาคม
ครับผม
อ๋อ
ใช่
นะฮะถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนก็ได้เล่นนะ
ไม่มีต้องไม่มีต้องไม่มี
เออไม่มีไม่มี
อ่า
ต้องภาวนาให้ไม่มี
เออ
ใช
เออ
แล้วมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างไหม
่
เออความพิเศษที่คุณเตรียมไว้อ่ะอ่ะความพิเศษที่
หรือก็ อุบไว้อีกไหม
คือจริงๆเนี่ยคืออย่างที่เวลา เอ เอฟ สี่ ออกจากบ้านคือตอนแรกออกจากบ้านปุ๊บได้ทำงานร่วมกันแป๊บเดียวแล้วพอจากนั้นก็แยกย้ายกันไปไม่ค่อยได้
อืม
อ่า
เจอกันเลยจนมา
ค่ะ
จนมามีคอนเสิร์ตครั้งนี้คือเราได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
เย่มีเงินอีกแล้ว
เราเราคิดถึงหลายๆคนก็คิดถึงแบบแฟนๆด้วยที่คิดถึงเพราะว่าออกจากบ้านมาเนี่ยเราไปเล่นคอนเสิร์ตก็
อืม
คนแบบเยอะมากตอน
อืม
อืม
นั้นเล่น Impact สองรอบก็แบบคนแน่นทั้งสองรอบ
Impact สองรอบนะคะ
ใช่แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ
สองรอบค่ะ
บรรยากาศบรรยา บรรยากาศวันนั้นมันยัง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 ติดอยู่ในในใจเราอะไรเงี้ยครั้งนี้ก็อยากจะให้บรรยากาศเหล่านั้นมันกลับมาอยากให้
อืม
อืม
คนดูเหล่านั้นกลับมาด้วยนะครับผมก็ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะหายห่างหายกันไปไหนหรือเปล่าแต่ก็ถ้าใครคิดถึงกันก็มาดูกันได้
ตอนเอทำ เอ เอฟ เราทำด้วยกันปะวะ
เอทำ เอ เอฟ ต้นต้นต้นไม่ได้ทำแต่ว่า
ไม่ทันที่เอ
ไม่ทันเหรอ
เอฟสาม
ใช่ เอฟ สามทัน
อ๋อ
เอฟสามทัน
ทัน
เออ
สนุกนะนะสนุก
สนุกสิ
ตลกดีดูอยู่
อืมเอทำ เอ เอฟ เออตอนนั้นน่ะสนุกเนาะ
อ่า
แล้วแล้วความพิเศษแขกรับชมรับเชิญไม่บอกเหรอเป็นใครบ้าง
เราตอบไม่ได้
หรือยังคิดไม่ได้ฮะ
คือจริงๆแล้วมันมีความพิเศษมากกว่านั้นมี
อืมแต่
อะไร
มันมีความแปลก
ยังพูดไม่ได้
คือแม่ไม่มีเวที <laughs> คือไฟไฟแบบประหยัดจอยบาโคหรืออะไร
โอ้ยนั่นมันเป็นกลางแปลงแล้ว
เราต้องดูสิบกรกฎาคม
จริงจัง
กั้นเอาไว้ด้วยลวดบางๆอะไรอย่างเงี้ย
นี้เจอกัน
คือเราจะมีเล่นดนตรี
มา
บัตรขาย
ด้วย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถึงห้าร้อยใบป่ะ
โอ้ยไทยญี่ปุ่นดินแดงเยอะนะครับ
จุได้กี่คนอ่ะ
ยังมาดูถูกเลยนะ
สองเท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อยคนเลยเหรอ อ๋อเหรอ
อ่า
เล่นกี่รอบนะเล่นกี่รอบ
รอบเดียว
รอบ
รอบเดียว
เพราะ
เดียว
ก่อนครับ
รอบเดียวให้มันเต็มกันซะ
ว่าเราทำแล้ว
รอบเดียวรอบ
ก่อน
เออ
เดียวก่อนรอบเดียวก่อน
มึงถามจะบ้าอะไรเล่นกี่รอบ
รอบเดียวก่อน
ไม่ก็ช่วยเชียร์ไง
นะฮะ อ่า
เออ
แล้วอากาศจะร้อนหรือเปล่าฝนล่ะ
รอบเดียวก่อน ไม่ร้อนไม่ร้อนนะฝนแล้ว
ไม่เป็นไรมีแอร์
อ๋อในอาคารกีฬาเวทอืมอาจจะจะก็ต้องไปเล่นในตรงสนามก็เตะฟุตบอล
อ่า
ไม่ใช
ไม่ใช่นะ
่
ไม่ใช่ไทยญี่ปุ่นอย่างนั้น
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
อ่า
ใช่
อ๋อที่เขาไปรับสมัครพรรคการเมืองกันน่ะเนาะใช่ป่ะใช่ป่ะเออที่ชูวิทย์จูงหมาไปอยู่นั่น
อ่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเมาส์ต่อค่อยมาเมาส์ต่อ
จริง เลยจะกลับมาต่อเบรกเบรกเบรก
เบรกก่อน นั่นนี่เหมือนเป็นพิธีกรเองแล้วเนี่ย
พี่ไม่ได้พูดเลยพี่มอส
ก็แบบ
ไม่ต้อง
ผู้ชนะเลิศสำหรับซีซั่นที่สี่ ได้แก่
เอาละครับและนั่นนะฮะคือภาพความประทับใจของพวกเขา AF สี่ แล้วท่านผู้ชมคงอาจจะจำได้วันที่พวกเขามากันวันแรกๆจนถึงวันนี้มันแก่กันแล้ว
อืม ใช่
สี่ห้าปีผ่านไป
มันเป็นแค่อายุแค่ตัวเลข
เหมือนฉันเนี่ยเพิ่งเข้าวงการมาสามปีฉันยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำงาน้เลย
โอ
สามปี
สิบสามปีดิพี่
ใช่เหรอคะ
ฉันกี่ปีแล้วแกทายสิ
สามปีนี่คือรอบแล้วรอบวนมาสามปีแล้ว
หกปี หกปีหกเจ็ดปี
หกเจ็ดเองเหรออุ้มมึงยังดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
กูนับแล้วกูสิบเอ็ดแล้วอะ
จริงเหรอเซอร์
ตั้งแต่ไฮโซบ้านแฉแต่เช้าเจ็ดปีแล้วอะ
เออว่ะ เออว่ะ ใช่
อ่า
กี่ปีอะน่ะว่าไป
อ่ะ
แก่จังเลยอ่ะ
มา
แต่หน้าเนี่ยมันก็ยังเด็กน้อง
อันนั้นนั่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 นนะ
ให้มี ฉันสัมภาษณ์ตั้งแต่ AF แรกยันมา AF แปด เนี่ย
เออว่ะนาน
อ๋ออีนี่ออกจากบ้านปุ๊บก็มาสัมภาษณ์กับฉันคนแรกนะ
ใช่ใช่กับพี่กิตเนี่ยนะ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้เรื่องพวกนี้อ่ะ
เออ อดีตจะพูดนะฮะ มึงบ้าป่ะฮะ
เดี๋ยวเอาไปพูดกันหลังเวทีไหม เอาร้องเพลงก่อนไหม
ฝากฝากฝากคอนเสิร์ตฝาก
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
เดี๋ยวก่อนจะค่อยร้อง
อ๋อรอรอ
เดี๋ยวฝากก่อน
ฝากฝากให้เขาดาวน์โหลดมึงเอาไหมยอดดาวน์โหลดอ่ะ
เอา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 
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ฝาก
ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะเพลงพะแพงนิสัยไม่ดีและเพลงต้นชื่อเพลงว่าอะไร
รสชาติความรักครับ
ค่ะพบกันเราสองคนนะสำหรับพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะมี เอ็ม วี ของพะแพงออกมาแล้วนะคะฝากด้วย
เอฟ สี่ คอนเสิร์ต AF สี่คอนเสิร์ต
เอฟซีคอนเสิร์ตวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ครับผม
อ่ะเร็ว
มึงพูดเหมือนห้ามดื่มเกินวันละสองขวดเลย มึงจะรัวไปไหนเนี่ย
เอาคอนเสิร์ตฝากอะไรหน่อยสิแล้ว
มึงจะรัวไปไหนเนี่ยฮะอ่ะฝากคอนเสิร์ตไปแล้วฝากเพลงไปแล้วอ่ะมา
ฝาก
เออ
ก็ฝากด้วย
ไม่ฝาก
ฝาก
แล้วกันครับ
คอนเสิร์ตอ่ะฝากหน่อย
ฝากไปแล้ว
เอฟ สี่ นะครับพวกเราคิดถึงทุกคนมากนะครับอยากให้มาเจอกันเยอะๆนะครับผมอันนี้ขำค้างกันอยู่เลยนะเนี่ย
อืม
ครับผมก็คิดถึงกันมากก็มาเจอกันได้ครับสิบกรกฎาคมครับ เอฟ สี่ดีสเตท
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
อ๋อนะวันนี้ขอบคุณนะทางทรูมิวสิกด้วยที่
อ่า ครับ
ค่ะ
วันนี้ส่งพวกคุณมา
ทู Fantasia
ทรู Fantasia
ครับ
yeah
ที่ส่งพวกคุณนะฮะให้พวกเราเผาขนซ่าเต็มที่
เผาคนจนพี่เขาไม่ได้พูดกับหนูเลยเนี่ย
อ่ะคุณอ่ะคุณพูดนะอ่ะพูดได้ไหม
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพี่ถามไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
เทป
ผู้ชายจะมีคนหล่อๆอยู่ใกล้ชิดหนูนะน้อยครั้งมากเลย
เดี๋ยว
เออก็
นะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันข้างนอก
เออ
อ๋อ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกับเพลงอะไรนะฮะ
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีกับของพะแพง
ค่ะ
อืม
ดาวน์โหลดยังไงนะฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะ
ดาวน์โหลดเยอะๆน้องจะได้มีข้าวกิน
ไม่มีดอกจงดอกจันไม่มีเหรอฮะ
ดอกจันจำไม่ได้ค่ะ
ครับผมก็ไปดูเอาไปดูเอา
คุณคิดว่าถ้าประชาชนเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตก็จะได้เพลงเนี่ยทำยังไงฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ หนูรู้แล้วหนูจำได้แล้ว
ทำไง อ่ะ
อะไร
เซนนะไปที่กดสอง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 โทรออกแล้วโทรบอกโอเปอเรเตอร์เลยว่าขอเพลงพะแพงนิสัยไม่ดีเป็นริงโทน
ครับผม
เออ
ถ้าพะแพงเพลงพะแพงช้าก็รสชาติความรักก็ได้ครับผม
อืม มันก็ดาวน์โหลดทั้งสองเพลงก็ได้ช้าเร็วอะไรอย่างงี้
เออ คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตบัตรเหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้ว
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ เปิดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม เราก็ไปจองกันแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะคะ พวกเราจะจะจะตั้งใจทำงานแล้วก็โชว์มันเป็นอย่างดีค่ะ
เออเออไม่มีใครแย่งพูดแล้วล่ะ
วันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งคุณต้อลแล้วก็คุณพะแพงขอบคุณจริงๆครับขอบพระคุณ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณเอิร์ธด้วยนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันในรายการ
ครับ
เอามาด้วยเหรอเนี่ยมาด้วยเหรอ
ก็ใช่ยังงงอยู่นี่ไง มันไม่ทันเลยเอาละฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาฝนตกนะฮะดูแลสุขภาพกันหน่อย
อ่า ครับ
ซักผ้าซักผ่อนก็ต้องระวังกันหน่อยตอนนี้สักสองสามวันนี้จะมีฝนตกทุกพื้นที่เลย
อืม อืม
อืม
ครับผม
คอนเสิร์ตวันที่สิบกรกฎาคมฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีแอร์ไม่เป็นไรมีอยู่ใน indoor
อ่าอยู่ในร่มในร่ม
เอาละครับเราขอส่งท้ายด้วยเพลงนิสัยไม่ดีจากพะแพงครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดะสะปะปะ
นอนก็ว่าไม่ดีทำอย่างเงี้ยก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันหรือจะให้เป็นเหมือนใคร พูดก็ไม่เข้าใจกี่เหตุผลที่ฉันพูดไปสิ่งที่ฉันเป็นไม่เดือดร้อนใครแต่ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย หรือว่าเธอลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีก็ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่เธอไม่เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล โอ้ปั๊บปะรับปั๊บปะบารับปะ